โอ้ยโบโตเกะอิกิโซเอโนโมโตอุลตร้าแมนโดเรโมกะ lightkira channel สวัสดีทุกคนอีกครั้งครับผมคุณอยู่กับผมลุงหนึ่ง lightkira channel ครับอยู่กับเกม Among Us ครับผมเมื่อกี้ถ้าผมด่าพ่อรอแม่ใครไปในภาษาญี่ปุ่นผมก็พูดมั่วนะ <laughs> ขอโทษด้วยกันครับโอเควันนี้เราจะมาเล่นในโหมดของการเล่นไล่จับเลยฮะหรือว่าวิ่งไล่จับนั่นเองครับจะสนุกอะไรยังไงกันบ้างไม่เสียเวลาไปจวดกันเลย โอ้ไปโคตรอีกแล้วอ่ะ
หนูไม่ได้เป็น
ไม่อยากเป็นบ้างอ่ะ
ไม่ได้เป็น
ใครเป็น
หนู
ไหน
หนูสีอะไร
สีชมพู
สีชมพูคบไม่ได้
ชมพูแบบนี้ก็วิ่งดีครับ
ไม่
ไม่น่ารัก ยังไงเราต้องรอก่อนเนาะหรือเริ่มได้เลย
ให้หยงนับให้หยงนับให้หยงนับ
นับ1 ถึงล้านเดี๋ยวค่อยไล่
99 9
8เราทำ quest ได้เลย
ไปทำเลยทำเลยครับทำเลยครับ
3
โอเค
ทำ
2
เลยใช่ไหม
1
เดี๋ยว
โอเค
ไหนอ่ะ
รวมล่างรวมล่าง
สีชมพูใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่สีชมพู
สีโอ้
รวมล่าง
เขียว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 
อะไร
เขียว
รวมล่าง
ได้เหรอลุง
อย่าแกล้ง
ไม่ได้ลุง
เอางี้ลุ้นกันว่าใครจะโดน
ผมอยากรู้ว่าผมโดนมากขนาดไหนอ่ะ
นี่เลยล่ะ
ทุกคนตามตามตามไปตามไปตามไปตาม
เอาแล้วเอส
แอด
ไม่ได้
สวัสดีพี่น้อง
ไปทุกคนทุกคน
แอดเอง
ไปเหรอไปเหรอ
ไปไป
เด็กนี่แหละ
โอ้ยคือตรงไหน
เกี่ยววิ่งเลยเกี่ยวเกี่ยววิ่งเลยเกี่ยววิ่งเลยเกี่ยวคิดโอ้
กัน
สีชมพูสีชมพูสวยเลย
เดี๋ยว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 
quest นี่คือเราก็ต้องเดินหาเองใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่หาเองหาเองเหี้ยตกใจ
ยิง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 
เฮ้ยเจอ
กระโดดแล้ว
อย่ามาอย่ามาอย่ามากลับลุงลุง
กลับมาโอเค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 
หนีก็เยอะแล้วหนีก็เยอะแล้วเขาไม่เห็นผม
รีบทำจัดเลย
โอเคกูดาวกูดาว20 วิ20 วินับไปนับไปทำ quest ทำ quest
เขาอยู่ห้องกล้องเขาอยู่ห้องกล้องอยู่ที่รูทการ์ดแค่อยู่ที่รูทการ์ด
เวลานี้แหละตอนนี้แหละ
เพราะว่าต้อง
โอ้โห
อยู่ไหนกัน
ไม่เกี่ยวใครตายไม่เกี่ยว
ไม่ใครตาย
quest ผมหมดหรือยังวะ
report ก็ไม่ได้
อย่า ขอโทษลืมขอโทษเกี่ยวขอโทษลืมขอโทษ
เกี่ยวแตกแล้วเหรอ
เอาตกใจตกใจตกใจจ้า
ลุงหนีมาเปล่า
ใจผมหนีมาผมหนีมาจ้าจ้า
หนีมาใช่
มาดิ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 ตามมาตามมาตามมา
เดินขวาขวาขวาลุงขวาขวา
มาดิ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 
อย่าเขาอยู่นั่นเขาอยู่น เขาวิ่งตามแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนไปไหนไปไหนไปไหน
อยู่ไหน
ไป
เขาอยู่กับแซมเขาอยู่กับแซมอยู่กับแซมได้
ไม่ได้อยู่กับผมเขาวิ่งตามพวกคุณไปเมื่อกี้เนี่ย
เชื่อผมนิ่งไว้เชื่อผมนิ่งไว้
โอเค
ใช่
โอเคโอเคโอเค
ไล่ทำ quest
เขาอยู่กับผมเขาอยู่กับผมเขาอยู่กับผม
เขาจะเห็นไหมวะ
ผมมี quest
เขาอยู่กับผมเขาอยู่กับผม
ไปกับผมหน่อยจ้าผมต้องการคน
เขาอยู่กับผมเขาอยู่กับผมเขาอยู่กับผม
โอ้โหเขียว
เฮ้ยวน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 อยู่จุกจุกวนไม้
ทางวันยังได้ก็จบก็จบทางวันยังได้ก็จบ
เร็ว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 สวยผมสวย
ปล่อยแล้วจะอยู่ทำไมห้องนี้ลาก่อนลาก่อน
จ่าเราผมไปหนึ่งเราผมไปหนึ่งเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเทพจ่าปั๊บ
โดน
คุณเหลือป่ะคุณเหลือตรงไหนเทพจ่า
ผมจะอยู่เพื่อนลุงผมจะอยู่เพื่อนลุง
มาเทพจ่าป่ะ
อย่าหยุดเล่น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 
ไม่ ยองยองยอง
ครูดาวครูดาวครูดาวได้
ครูดาว
ออนวอน
เขาเรียกว่าแมทเทพไปแล้ว
หล่อเฮียไอ้สัตว์วิ่ง ยองยองคุยกันก่อนอย่าฆ่าเรา ถ้าเราพาไปหาเพื่อนยองต้องปล่อยเราโอเคไหม
ไอ้นี่มันคบไม่ได้ไอ้นี่มันคบไม่ได้ ไอ้นี่มันคบไม่ได้จริงเลย
ไม่น่าทำสัญญากับผีเลย
ไม่มีสัจจะ
ไม่มี
ยินดีกัน
ไอ้หุ่นโจร โอ้ย
ไม่ไหว คุณต้องไปวนที่แมทเทพดิวะเนี่ยจ๋า
แม่งหมุนจนจะเผาได้แล้วตรงนั้น
แบบแล้วมันเจอ
ไม่ไหวจริงๆ
โดนแกง
เขาไม่มีสัจจะใน
ลุงหนึ่งเขาอยู่ข้างหน้าลุงหนึ่งเขาอยู่ข้างหน้าลุงหนึ่ง
ไหนไหนไหนหน้าไหนหน้าไหน
ผมหยอกเล่น
อันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้ห้ามซ่อมใช่ไหม อันนี้ห้ามซ่อม
เอ้ารู้
ห้ามซ่อมใช่ไหม อันนี้ห้ามซ่อมใช่ไหมอันเนี้ย
เฮ้ย
ใช่
หลอกเหรอ
เอ๊ะ หลอกให้รักให้ love you
หลอกให้ฉัน
เออ
เสร็จอย่างวันนี้
เหลือกี่คนเหลือกี่คน
แล้วมันเหลือกี่ quest วะเนี่ย
น่าจะเหลือ
quest ตัวเอง
เหลือสองคน
เพิ่งมาเห็น
เหลือสองคนน่าจะเหลือสองคนสีแดงกับสีเหลือง
คนช่วย
อุ้ย มันเหลือเยอะจัง
เสร็จยังเสร็จยัง
ผีไม่รู้เสร็จยัง
ผีช่วยด้วยนะผี
อ้าวโพ
เสร็จยังหนูเพิ่ง
โพวิ่งตามผีอยู่อ่ะโพ
วิ่งตามผีอยู่
โพวิ่งตามผีอยู่อ่ะโพ
อุ้ยเขามุดท่อมา
เฮ้ย hack map hack map
ลุงเขาตามหลังอยู่
เราบอกได้เหรอ
ลุงเขาตามหลังอยู่ลุง
ลุงยา
ลุงเขาเข้าห้องแล้วลุงเขาเข้าห้องแล้วลุง
อย่าไอ้เหี้ย
มุมนี้ดีมากอ่ะมุมนี้ดีมาก
ลุงเขาวิ่งมาใกล้
เร็วรีบรูด
โอเคจับอยู่จับไปอยู่จับไปอยู่
แต่ว่าต้องไม่อยู่แถวนั้นแหละ
หลบหลังเกมมิ่งเกียร์
เร็วหลังเกมมิ่งเกียร์
ของผมเสร็จยังวันนี้
เอ้าไอ้เหี้ยกูไปซ่อม
รู้วะ
ทำไม quest เลยเอ้าทำไม quest มันขึ้นน่ะ
ผม
เอาลุงไปซ่อม
เขาจะรู้ว่าผมอยู่ไหนผมจะไปซ่อมผมจะไปซ่อมผมไม่เคยทำ quest นี้ผมตกใจผมเลยไปลองดู sabotage เลย sabotage เลยนะตัวเอง sabotage เลยตัวเองต้อง sabotage นะ
โพนิ่งๆไว้โพ
sabotage นะ
โพอย่ากระตุกกระตาก
sabotage นะตัวเอง sabotage ไปนะ เขาไม่ตั้งใจแต่ตัวเอง
ลุงหนึ่ง ลุงทำบุญ
อุ้ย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 ตกใจหมดเลยโอ้ย
เพื่อน
สัมภเวสีแม่งลอยตามลุง
เพียบเลยอ่ะผีเพียบเลยตอนนี้ เพียบอ่ะผีตามติดชีวิตลุงอ่ะ
ผีแบบ
มาเนี่ยมาอยู่ด้วยกันหน่อยอยู่ด้วยกันหน่อย อันนี้ซ่อมได้ไหม
ถ้าลุงเห็นนะคือแบบผีเต็มเลยอ่ะ
ซ่อมได้ตรงลุงซ่อมได้
ใครเดินมาใครเดินมาใครเดินมาโอ้ตกใจ
แคบนะ
ตกใจ
ไม่
มุมนี้แคบ
สัมภเวสอช่วยดูให้หน่อยสัมภเวสอ
สี
เ
ฮ้ยมา
เออคุยด้วยเอ้ยเก่งขึ้นเยอะเลยเรา
เอาไว้เจอ
เก่งขึ้นเยอะเลยแค่นี้ง่ายๆไอ้ฆาตกรหน้าตาเป็นยังไงวะ ฆาตกรหน้าตาเป็นวะโอ้ไม่ใช่ตกใจ ตกใจกันเอง เอ๊ะเฮ้ยผมทำไปสองแล้วมันเหลืออะไรอีกเดี๋ยวต้องเดินหาก่อนเดินหาก่อน
ไหนวะ
ไม่มีไม่เห็น เฮ้ยจะเสร็จแล้วทุกคนผีทำยัง
มันจะเสร็จ
แล้ว
เสร็จแล้วเสร็จหมดแล้ว
อันนี้ก็เสร็จเหมือนกันไอ้ตัวเขียวเดี๋ยวบอกแล้วจะเอาสี
เสร็จหมดแล้วแหละมั้ง
เฮ้ยโต๊ะกลมๆก็สวยดีนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เปิดจุด
มาหาคุณหมอคุณหมอไม่อยู่เหรอวะโรงพยาบาลเนี่ยไม่อยู่เหรอวะโอ้ย
รู้สึกแม่งอยากปั่นเลย
เฮ้ยมาแต่ตอนนี้
เรียบร้อย
คุณหมอ
ติดมาเลย
ผม
โอ้โหจริงด้วยไอ้เหี้ยสัตว์คำศักดิ์สิทธิ์ด้วยกูเนี่ย
ใครเป็นอ่ะ
ใครเป็น
ใครเป็นใครเป็นใครเป็น
ใครเป็นใครเป็น
หนูไม่ได้เป็น
ฮะ
ใครเป็น
พี่แซมเป็นอีกแล้วเหรอ
สี
เป็นใช่
เวทอยู่ตรงนี้
อีกแล้วเหรอ
ใช่
สีอะไร
อีกแล้วเหรอ
พี่แซมเป็นแล้วเหรอ
สีม่วง
สีม่วง
แล้วตรงเนี้ย
แล้วทำ quest ได้เลยป่ะหรือไง
ไม่รู้เดี๋ยวเราทำอะไรเราทำอะไรเราเนี่ยเขาไม่นับเขาไม่นับเขาไม่นับนับดินับดิ
4 3 2 1นะแอฟกัดนะกัดนะกัดนะ
ไป
ฟุกฟุกฟุก
อ่ะผมให้เวลาวิ่งอีกอ่ะผมให้เวลาทำ quest หน่อยนึง
โอเคโอเค
5 4 3 2 1 action ไปลุย
เดี๋ยว
ผมรีบ
ใครอยู่กลางทุ่งอ่ะใครอยู่กลางทุ่งอ่ะ
ชาวพักชาวพักชาวพัก
ผักบุ้งหลงเหลง
แอบตรงนี้ได้ไหม
น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลง
เขาดิ
แค่นี้มันทำไง
นะครับ
เออเขาฆ่าเราไม่ได้ทีนี้
โอ้
น้ำท่วมทุ่ง
ใส่เนาะ
ไม่เคยได้ยินเหรอน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งไฟแดงครับ
ไปแล้ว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 
สงสัยหิว
ไม่เคย
ผมขอเช็คที่จรของทุกคน
ไป
ว่าทุกคน
เช็ค
สบายดีไหม
อยู่ห้องที่ประจรเหรอโอเคมากำลังไปหา
ไปทางไหนเดินมายังไงกินลำไยหรือเปล่าอยากจะพูดคุยกับเธอให้นานที่สุดเฮ้ยลุงหนึ่งสวัสดีแหมทำผมมาสักพักแล้วเรา
ไม่ใช่พังธรรมดาเฮ้ยเทพจ่าคุณมากับผมเนี่ยปลอดภัย
ดีสิ
กูไปแล้ว
ไม่มีอ่ะ
กูวิ่งเลยกูวิ่งไปมาเข้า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 มา
เข้ามาไหน
ฟุกมานี่ฟุกมานี่
ผมก็ไม่อยากจะกัดคุณนะเทพจ่าแต่ผมจ้าเอคุณพอดีผมลั่นผมตกใจเสียงกรี๊ดคุณอะผมลั่นเลยคลิกปั๊บเลยอะลาก่อนเทพจ่า
กูแตก
อันนี้คุณผิดเองนะคุณกรี๊ดดังไปหน่อย
ไม่ว่าจะเล่นบทไหนกูก็แตกอยู่ดิ
ไปได้ยัง
ติวติวติว
โอ้ยตกใจหมด
มาดูช่วยมาดูด้วยเพื่อนหน่อย
อันนี้มานี่
สวัสดีครับ
ไม่มีไม่มีไม่มี
พี่เราต้องออกไปข้างนอก
มาแล้ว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 
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่มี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 
เช็คก่อน
ไม่เป็น
ไม่มีไม่มี
มี quest สแกน
เฮ้ยมี
โอเคโอเครอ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 
ไอเสานี่ห้ามซ่อมใช่ไหมไอเสาเนี่ยห้ามซ่อมใช่ไหม
ใช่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 
ใช่ใช่
เพื่อนหาย
ผมไปทำ quest ดีกว่า
เพื่อนหายเพื่อนหาย
แล้วจะได้แล้ว
โอเค
เพื่อน
นี่ตรงนี้กัน
ทางนี้ทางนี้โอเค
เขาไปด้วยกันแล้วกูล่ะกูคนเดียวเลยหาย
ลุงไปไหน
สวัสดีครับลุงหนึ่ง
ผมไล่ทำ
คุณไม่ผมหรอก
โอเคปะ
บ่เห็นกูไปซะซะดุกดิกดุกดิกดุกดิก
ไม่เจอใครเลย
จังหวะนี้
เดี๋ยวลุงแตกลุงแตกลุงแตก
อ้าวอ้าวสีขาวสีขาว
อ๋อไอ้สัตว์
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเร็วมาเข้าห้อง
อุ้ยอุ้ยปุ๊กเห็นปะ
ห้องไหนห้องไหน
เห็น
ห้อง
นี่มันนี่มันนี่มัน
เย้
เฮ้ยมันอยู่หน้าห้องเหรอ
ไปกี่คนแล้วอ่ะ
จะไปไหนดีเนี่ย
เจสันมาแล้วเจสันมาแล้ว
เร็ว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 
ทำไมไม่มีใครบอกเลย
จ้าเอ๋
โอ้ตายเลย
อย่าอยู่ทางนั้น
ไปด้วย
ผมต้องรีบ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 
นี้อย่างดีเลย
ผมต้องรีบผมต้องรีบผมต้องรีบ
โอ้ลูกนี้แอบพี่
มุมไหน
ดีกว่า
มุมไหนพี่
โอเคโอเค
ไม่น่ามาแถบนี้เลย
โอ้สวยเหมือนกันนะพี่
อยู่ไหนกันวะเขาอยู่ไหนกันวะทุกคน
ไม่รู้ quest เสร็จยังแต่ไม่รู้แหละก่อน
ทำ quest ทำ
โอ้โห
ทำ quest ทำ quest
อุ้ยโอเคเจอละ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 
เดี๋ยวดูให้
นั่นตอนนี้
เขาวิ่งผ่านเราไปเลยพี่
เอาวะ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 
เขาวิ่งผ่านเราไปเลย
หนีไปเลยหนีไปเลย
ไปไหม
หนีไปเลยทิ้งปุ๊กไว้นี่แหละทิ้งไว้นี่แหละ
เราไปหาทำ quest ดีไหม
หนีไปเลย
พี่แซม
อยู่ตรงไหนบ้างเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันพี่
เราเธอ
วิ่งหา
เอาวะเอาวะ
แวะทุกซอย
เอาวะหา
ทุกซอย
หา
แวะซอย
แวะมันต้องแวะมันต้องแวะ
แวะทุกซอย แวะทั้งหมด เฮ้ยมี
เจอไหม
เฮ้ยเฮ้ยขมุดท่อ
ไปไหนวะ
ขมุดท่อแล้วทุกคน
พี่แจมเขาไปไหนวะฮะมุดท่อด้วยเหรอ
พุกมาแล้วพุกมาแล้ว
เดี๋ยว
เมื่อกี้กดผิดนะไม่กดแผนที่รอดไปเลยสีขาวสีขาวรอดเลย
ของสวน
โอ้ย
เพื่อนเสร็จแล้วนะ
เจอกันที่ทางช้างเผือก
เร็วพุกกันเร็วพุกพุก
ระวังนะเขาจะมานะ
เร็วเร็วเร็วพุกกันเร็วเร็วเร็ว
ไปเตรียมที่ประตูนะ
ไม่รู้ว่าภารกิจ
ดักประตูดักประตูดักประตูไว้ดักประตูต้องเปิดเราบอกนะถ้าประตูมาแล้วมันปิดดิตัวนี้นะ
เอาละ
ต้องผมลุงเท่
ไปแล้วนะ
เป็นไงครับผมเป็นไงเรื่องแทบจะ
เป็นไงบ้าง
ตั้งเดทเลยนะตั้งเดท
เจอเลย
ไอ้ quest นี่มันทำยังไง
อะไรอะอะไร
quest ไหนวะ
กดตามมันกดตามมันทีละครั้ง
ไหน
กดตามมันดิ
จำตั้งแต่อันแรกเลย
จำใช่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 กดตาม
อ๋อ
เดี๋ยวฟุกเราต้องชนะสักครั้งสักครั้ง
ฟุกเร็วฟุกเร็ว
อยู่ไหนอะ
ฟุกเร็วฟุกเร็ว
ฟุกเร็วฟุกแปกฟุกแปกฟุกแปก
หนูไม่เห็น quest แล้ว
แล้ว ว่า
อุ้ยหนูเห็นละหนูเห็นละไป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 ละ
หา quest หา quest หา quest หา quest
หนูก็จุ่มทุกอันละเมื่อกี้เนียนอยู่นะพี่ไปไหมไปไหม
พวกเรามีที่แอบ
ตรงนี้ก็เนียนตรงนี้ก็เนียน
ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยทำไม
มันต้องหิมะ
snowman มีมากกว่า2ตัว
ตรงนี้ตรงนี้
เนียนเนียนเนียนสีขาวเนียน
หายากจังวะ
ตรงนี้
เฮ้ยเอาทำไมเคียวมาอยู่ข้างล่างตรงหิมะไอ้เคียว
เฮ้ย โล ไม่ใช่ผม
ว่าน่าจะหมด
อ๋อเหรออ๋ออ๋ออ๋อแค่ดูผิดเหมือนเกิน
มันขาวเหมือนกัน
มันขาวเหมือนกันขาวเหมือนกันอ๋อ
หมายถึงผมขาว
เออได้ผม
ใช่ใช่ใช่ผมขาว
ไปแล้วนะ
เฮ้ยหิมะข้างล่างอะนะเอ๊ะเหมือนฆาตกรเดินเลยไปนิดนึงนะเด็กกี้เนี่ย
ฟุกถ้าฉุกเฉินนะคือวิ่งมานี่โอเคป่ะ
ถ้าฉุกเฉินก็วิ่งมานี่เขาว่า
ห้องนี้แน่เลยข้างๆ
ระวังสิ
ทำ quest ไม่เสร็จอีกปะ
เปิดประตูเปิดประตูเอ้ย เป็นไง เดี๋ยว ถ้าฉุกเฉินตั้งแต่ข้างกันเลยเนี่ย
เหลือใครวะ
ให้มั่นใจเดินหาเลย
เอ้าโอ้โหดูเหลือแค่นั้น
ใครวะ
จะเสร็จแล้ว
โอเคโอเคผมเอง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 
นั่นไงนั่นไงนั่นไงก็เช็คไม่หมด snowman snowman กูแตก
กูอยู่ที่เดิมก็ดีเลย
ที่เดิมก็ดีแล้วพี่
ใครมีใครยังไม่เหลือใคร
โอ้อยู่
แล้วแบบอย่างกว้าง
ครบแล้วพี่หนูครบแล้ว
หมดแล้ว
ผมขาด
สีน้ำตาล
ผมขาด quest หนึ่ง
ยังไม่ตาย แสดงว่ามินแกยังทำไม่เสร็จใช่ไหม
นั่นไง ขออนุญาตตัดจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนนะขอบคุณทุกคนมากที่มารับชมหากใครถูกใจชอบใจไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกันหากใครอยากให้มีเกมนี้อีกหรือว่าเล่นโหมดนี้อีกคอมเมนต์บอกด้านใต้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกเมนต์จริงๆแต่อาจไม่ได้ตอบทุกเมนต์นะครับสัญญาว่าอ่านทุกเมนต์อีหลีผู้ใดให้ผู้ใดจมผู้ใดว่าจังใดก็อ่านไปครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกินไก่ทอดอย่าลืมทอดไก่กินสวีดัสสวัสดีครับ